สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะทุกๆท่านนะคะก็กลับมาเจอกับเมย์นะคะอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้นะคะเมย์จะมาชวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะเล่น Pick a Deck นะคะในหัวข้อใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาอัปเดตนะคะกันหน่อยนะคะว่ามีใครไหมที่กำลังนะคะแอบคิดถึงคุณนะและถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณนะทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวของพี่ๆเพื่อนๆนะคะหรือว่าจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่านะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าจะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณนะคะก็วันนี้นะคะมีให้เลือกนะคะทั้งหมด3เด็กนะคะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกองไพ่นะคะทั้ง3กองของเรานะคะกองที่1นะคะก็คือนับจากฝั่งนี้นะคะกองที่1นะคะกองที่2นะคะกองที่3นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะชอบกองไหนเป็นพิเศษนะคะก็เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณนะคะ คนที่เขา รู้สึกชอบอะค่ะรู้สึกรักคุณอะนะคะหรือว่าจะเป็นแฟนของคุณอย่างเงี้ยค่ะคนรักของคุณอะนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนโสดนะคะเมย์รู้สึกถึงพลังงานของคนที่เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเป็น ผู้ใหญ่อะนะคะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะคะค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคะในความสัมพันธ์นี้อะนะ เป็นคนที่ เมย์มองว่า คนที่แบบ เขาแอบคิดถึงคุณแต่ว่าเขาไม่ได้บอกคุณนะคะเหมือนเขาไม่ได้แบบกล้าที่จะบอกคุณอะนะคะเมย์รู้สึกว่า ณเวลาเนี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะยุ่งเนาะในเรื่องของการทำงานอะนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุยกับคุณหรือเปล่านะคะ เมย์รู้สึกว่าเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณหรือว่าเดินทางมาหาคุณอะนะคะ คนที่เขาค่อนข้างที่จะ มีความรักให้กับคุณอะนะคะเป็นความรักที่เชิงแบบ คู่รักอะค่ะไม่ใช่คนในครอบครัวนะเป็นคู่รักอะค่ะเป็นคนรักอะค่ะเมย์รู้สึกว่าณเวลาเนี้ยเขากำลังคิดถึงคุณอยู่อะแล้วก็ อยากเดินทางมาหาอยากติดต่อสื่อสารมาหานะคะ <coughs> เมย์รู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณกับเขาอะไม่ค่อยที่จะได้คุยกันสักเท่าไหร่อะนะคะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะได้พูดจาหรือว่าพูดคุยกันเลยอะนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขาอะค่ะหรือก่อนหน้าเนี้ยไปทำงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรอะนะคะแล้วก็ เขาสนใจในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของเขาเป็นหลักอะนะคะทีเนี้ยเขาก็เลยแบบได้ห่างหายจากคุณไปอะนะคะหรือว่าต้องเดินทางไปทำงานอะเนาะก็เลยไม่ค่อยได้แบบคุยกันเห็นพลังงานของคนที่แบบไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็เลยทำให้คุณกับเขาอะไม่ค่อยได้แบบคุยกันนะคะแล้วก็ห่างหายกันไปอะ อ้อเมย์มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบวางแผนนะเดินทางมาหาคุณติดต่อสื่อสารมาหาคุณอะนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆเลยอะนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีคู่นะคะเมย์รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เขาแอบชอบคุณนั่นแหละแล้วก็เขาจะกลับมา ติดต่อสื่อสารหาคุณอะนะคะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้อะนะคะ แล้วเขาก็แบบเฝ้ามองคุณตลอดเลยอะ ไม่ได้แบบไปไหนเลยอะนะคะ เขาน่าที่จะยุ่งงานยุ่งเงินก่อนหน้านี้อะค่ะก็เลยทำให้คุณกับเขาอะไม่ค่อยได้ที่จะแบบติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเหมือนเดิมอะนะแต่ว่าเมย์มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะวางแผนเดินทางมาหาคุณนะคะ สำหรับคนโสดเนาะคนที่แอบชอบคุณน่ะเมย์รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาบอกความในใจนะคะของเขากับคุณแล้วก็อาจที่จะแบบชวนคุณไปเดทชวนคุณไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงที่ห่างหายกันไปอะเขาค่อนข้างที่จะรู้ใจตัวเองอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากที่จะกลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่งอะอยากที่จะเจออยากที่จะพูดคุยอยากที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะให้มันไปสู่ความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้อะนะคะ คนคนนี้แอบมองแอบส่องคุณมาตลอดเลยอะนะคะเรื่องราวในชีวิตของคุณเนาะค่อนข้างที่จะอยู่ในสายตาเขาอะนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีบางช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างที่จะยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ส่องเรื่องราวของคุณไปด้วยอะนะคะแล้วเวลาเนี้ยเขาเห็นว่าคุณเป็นคนโสดเนาะที่ค่อนข้างที่จะแบบดูสวยแล้วก็ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็สวยมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะใช้เวลากับตัวเองแล้วก็งานของตัวเองนะคะค่อนข้างเยอะทีเนี้ยมันเลยไปสะดุดตาคนคนนี้ค่ะแล้วคนคนนี้เขาแบบส่องมองดูคุณมาสักระยะหนึ่งละทีเนี้ย การกลับมาของเขาอะเมย์คิดว่าที่เขาติดต่อสื่อสารมาเนี่ยเพราะว่า เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะอยากที่จะได้คุณไปเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าการที่ไม่ได้คุยกันน่ะมันค่อนข้างที่จะแบบทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยอะนะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากอยู่ในสภาวะของคนที่แบบ คิดถึงอะ อยากพบอยากเจออยากคุย อยากเดินทางมาหา เดี๋ยวเขาจะเดินทางมาอย่างรวดเร็วกระทันหันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แน่นอน เมย์รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับเมสเซจนะคะว่าแบบเดี๋ยวจะไปหานะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลับไปหานะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเดินทางไปหานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการวางแผนนะคะที่จะแบบไปเจอกันกินข้าวนัดกันตรงนั้นตรงนี้นะคะเมย์เห็นเลยอะแล้วก็การมาในครั้งนี้เขาก็จะบอกอะไรกับคุณนะคะหลายๆอย่างนะในเรื่องของความรู้สึกที่แบบอยู่ในหัวใจของเขาอะค่ะอย่างเช่นแบบคิดถึงมากเลยอะช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงมากๆเลยอยากเจอมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้บอกให้คุณได้รู้นะคะว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณแล้วก็รู้สึกแบบ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยไปกับคุณนะคะสำหรับคุณคนโสดสำหรับคนที่มีคู่เนาะแล้วก็ในช่วงเวลาเนี้ยห่างหายกันไปอะแน่นอนว่าเดี๋ยวคู่ของคุณอะเขาจะกลับมานะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปพักผ่อนพาคุณไปแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับ ก็หัวข้อที่ว่าใครคิดถึงคุณนะคะสำหรับชาวกองที่1นะเดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหน่อยค่ะอันนี้ดูไว้สำหรับคนโสดเนาะ ช่วงที่เสียงแบบจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่เป็นภูมิแพ้ตอนนี้ขึ้นจมูกไปแล้ว ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ ราศีกันค่ะ ธาตุดินค่ะพฤษภกันแล้วก็มังกร ธนู และธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะคะก็จะมีธาตุไฟเนอะเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม3ธาตุเลย แต่ธาตุที่เด่นก็คือธนูกับกัน โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่1นะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่2นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะและทำไมนะเขาถึงคิดถึงคุณ ครอบครัวนะคุณนะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่เขามองว่า มันจะเหนื่อย แล้วก็รู้สึกถึงพลังงานของคนที่แบบพยายามเนาะที่จะแบบ ฝ่าฟันบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะรู้แล้วก็แบบเป็นห่วงคุณมากๆเลยอะนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ถึงต่อให้มีเรื่องอะไรอะคุณก็ไม่เล่าให้คนในบ้านฟังหรอก เพราะคุณรู้สึกว่าไม่อยากให้คนในบ้านไม่สบายใจ ในระยะเวลานี้ค่ะ ในช่วงเวลานี้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เลือกไพ่กองที่2อะเมย์รู้สึกว่าคุณกำลังฝ่าฟันปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรเลยอะนะคะ คนที่เข้ามาดูเนี่ยเมย์รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่แบบหาเงินเลี้ยงดูคนในบ้านนะคะ เมย์รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณแล้วก็รู้ว่าคุณอะค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อความมั่นคงนะคะ เพื่อให้คนในบ้านได้แบบอยู่สุขสบาย เพื่อแบบให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบ ได้ อยู่ดีกินดีอะนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณอะยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกเป็นห่วง เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณนั่นแหละ ไม่ว่าถ้าคุณมีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาหน่อยก็ได้นะคะ ว่าแบบตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ รู้ว่าคุณแบบอาจจะอยู่ในสภาวะของคนที่แบบคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณนะเมย์มีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณมากๆเลยอะนะคะ แล้วก็แบบคิดถึงคุณด้วยนะ แอบเป็นห่วงคุณ แล้วก็อยากที่จะแบบให้คำปรึกษากับคุณอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรอยากที่จะแบบอยู่เคียงข้างคุณอะนะ เมย์รู้สึกแบบนั้นน่ะ เขามีความรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ แล้วก็รู้สึกเครียด ในเรื่องของ ชีวิตป่ะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะแบบปลดล็อก ปัญหาบางอย่างได้อะนะคะ แล้วเมย์ก็มีความรู้สึกว่าคุณอะพยายามที่จะแบบหมุนงานหมุนเงินแล้วช่วงนี้เขาอาจจะมองว่าคุณอะค่อนข้างยุ่ง คุณพยายามที่จะแบบหาเงินอย่างเดียวเลยเนาะ บางท่านนะ ถ้าคุณอยู่ไกลๆอ่ะเขาอยากให้คุณกลับบ้านบ้างนะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง เขารู้ว่าคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ สำหรับใครนะคะที่อยู่ห่างไกลคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวนะ กลับไปหาเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยอะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกับคนในครอบครัวเนาะไม่อยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากแล้วก็เป็นห่วงคุณมากนะคะติดต่อสื่อสารไปหาเขาหน่อยนะแต่ว่า เมย์แค่รู้สึกว่าณเวลาเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นห่วงคุณแล้วก็รู้ว่าคุณมีปัญหานะแต่เมย์แค่รู้สึกว่าภายนอกที่คุณแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นเนี่ยคุณอาจจะดูแบบดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเมย์มีความรู้สึกว่าคุณแม่ที่คิดถึงคุณมากๆนะคะผู้หญิงอะคนที่เขาเลี้ยงดูคุณมาเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า ภายนอกอะคุณค่อนข้างที่จะแบบดูสวยขึ้นใช่ดูแบบดู popular มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะอยู่ในแวดวงที่แบบมีหลายๆคนเนาะคอยจับตามองคุณดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าอยากที่จะแบบให้คุณติดต่อสื่อสารไปหาเขาบ้างอะนะคะแล้วก็หลายๆครั้งเนาะที่คุณแบบไม่ค่อยมีเวลาให้ เมย์มีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณแบบติดต่อสื่อสารกลับไปแล้วก็อยากที่จะให้คุณน่ะไปหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์มีความรู้สึกว่า คุณน่าจะอยู่ห่างไกลจากคนในครอบครัวของคุณมากกว่า เลยทำให้เขาอะคิดถึงแล้วก็แบบเป็นห่วงคุณว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ในบางเคสนะคะในบางท่านเนาะคุณอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวคุณนั่นแหละแล้วก็ณเวลาเนี้ยคุณอาจที่จะแบบออกมาใช้ชีวิตแบบมีเงินมีทองมีงานทำอะไรแบบเนี้ยในบางเคสนะคะมันเป็นแบบนั้น เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณก็แบบว่ามีเป้าหมายที่จะแบบพุ่งชนแต่ว่าในบางเคสนะคะเขาก็อยากให้คุณแบบพักผ่อนบ้างให้คุณแบบ ดูแลตัวเองบ้างดูแลสุขภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเลยอะว่าคุณกองเนี้ยคุณไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวหลายๆท่านนะคะ ทำไมไม่เห็นสภาวะของคนที่แบบ ภายนอกคุณอาจจะแสดงออกไปว่าแบบคุณโอเคมากคุณดีมากชีวิตคุณแบบเลิศมากแต่คือภายในใจของคุณนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกเป็นกังวลคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกแบบ อยากให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่านี้สมมุติว่าชีวิตคุณดีแล้วใช่ไหมสมมุติคุณมีรถมีบ้านคุณก็อยากจะมีรถคันที่2บ้านหลังที่2อะไรแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ เหนื่อยท้ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครนะคะอย่างที่เมย์บอกไปว่า คุณไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ กลับไปหาเขาหน่อยนะคะเขาคิดถึง แล้วก็เมย์มีความรู้สึกว่าคุณอะพยายามที่จะแบบ หาความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินให้ตัวเองเนี่ยค่อนข้างหนักมากเลย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเสพติดในเรื่องของการทำงานอะเขาเรียกว่าอะไรนะ workaholic อะค่ะ เป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย กระหายความมั่นคง ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความมั่งคั่ง แล้วก็พยายามที่จะแบบทำงานให้ได้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคนในครอบครัวนะเขาก็เห็นว่าคุณนะค่อนข้างที่จะทำงานเยอะทำงานหนักก็เลยมีความรู้สึกเป็นห่วง แต่เขาอะมั่นใจเลยว่าคุณอะเป็นคนที่เก่งแล้วก็จะสามารถที่จะผ่านกับทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณกำลังแบบแบกรับไว้ในเวลาเนี้ย เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบอดทนกับปัญหาหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอน สำหรับใครนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปอะว่าคุณอะไม่คุณอาจจะมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าคุณอาจจะมาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด บ้านครอบครัวของคุณอาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณอาจจะแบบนานๆกลับบ้านครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็อยากให้คุณกลับบ้านบ้าง อย่างน้อยติดต่อสื่อสารกลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกับเขาบ่อยขึ้น เพราะว่าเขาอะมีความรู้สึกคิดถึงแล้วก็เป็นห่วง แล้วก็อยากที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณ แล้วก็อยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสทางนั้นน่ะ มันเป็นยังไงบ้าง การงานการเงินของคุณ มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนไม่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงแหละ ไม่สัมผัสได้ถึงพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ก็คือแบบเป็นห่วง อยากให้กลับบ้านก็คือแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คือแบบอยากจะเจอหน้า อยากที่จะแบบ คือมันเป็นสภาวะของคนที่คิดถึงอะค่ะ แล้วยิ่งถ้าคุณมีปัญหาอยู่ณเวลาเนี้ย เขายิ่งเป็นห่วง ถ้าเกิดว่า <clears throat> คุณมีปัญหาเนาะหลายๆอย่างในชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นณเวลาเนี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกไม่อยากไปต่อเนี่ย เขายิ่งเป็นห่วง เขายิ่งทำให้คุณ เขายิ่ง อยากให้คุณกลับบ้าน อยากให้คุณแบบ โทรไปหาเขา ติดต่อสื่อสารหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมย์รู้สึกถึงแบบคุณแม่คุณนั่นแหละ หรือว่า ใครก็ได้อะค่ะ ที่เป็นผู้หญิงคุณยายอะไรประมาณเนี้ยที่ ค่อนข้างที่จะแบบดูแลคุณมาตั้งแต่เด็กอะ ดูแลคุณมาตั้งแต่น้อยอะค่ะ ก็คือเป็น energy ของผู้หญิงอะที่แบบเลี้ยงดูคุณมาตั้งแต่เด็กอะก็คือคนคนนั้นน่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นห่วงคุณมากเป็นพิเศษอะนะคะ และยิ่งคุณถ้าเกิดคุณอยู่ในแบบปัญหาณช่วงเวลาเนี้ยเขายิ่งเป็นห่วงคุณมากๆเลยอะค่ะ ก็คือคิดถึงแหละ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เลือกไพ่กองที่2เนาะเมย์คงไม่ต้องเปิดลัคนาราศีมั้ง หรือว่าจะเปิดอะเปิดดูหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค โอ้ราศีกันค่ะ กรกฎ พฤษภ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ราศีตุล เคค่ะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็เดี๋ยวเมย์ขอไปต่อนะคะกับเพื่อนๆพี่ๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกองสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ และทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ คนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วอะค่ะ ที่คุณแบบเดินออกมาจากความรักแล้วอะค่ะที่ความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ยค่อนข้างที่จะนิ่งๆแล้วอะนะคะ ว้าว ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นคนที่คุณแบบเลิกลากันไปแล้วอะค่ะแฟนเก่าคนรักเก่าอย่างเงี้ยค่ะสามีเก่าภรรยาเก่า แฟนเก่าคนคุยเก่า ที่แบบความสัมพันธ์จบไปแล้วอะค่ะ แล้วก็นิ่งๆกันแล้วอะค่ะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วล่ะณเวลานี้ค่ะมีการตัดจบปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะ เขาคิดถึงคุณนะ เพราะเขารู้สึกว่าช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเครียดนอนไม่หลับแล้วก็ คิดถึงแต่เรื่องของคุณเนี่ยนะคะ เขาคิดถึงความใจดีความเข้าใจเขาอะค่ะ สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกอะ ที่คุณค่อนข้างที่จะเข้าใจเขาอะนะคะ คิดถึง ซึ่งเมย์แค่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูอะค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่1เลยนะคุณอาจจะเป็นคนใจบุญ2คุณอาจจะเป็นคนที่คอย offer ในเรื่องของการเงิน อะไรสิ่งดีๆให้เขาตลอดเลยอะ คุณอาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะ การให้เงิน เพราะจากหน้าไพ่อะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนรวย ถึงคุณไม่ได้แบบรวยมากคุณก็พอมีอะ พอที่จะแบบดูแล ใครสักคนหนึ่งได้อะค่ะ แล้วคนคนนี้เขาก็คิดถึงคุณเวลาที่เขายากลำบากด้วยอะค่ะ ช่วงเวลาที่เขายากลำบากอย่างเงี้ยเขาก็นึกถึงคุณด้วย สำหรับในบางท่านบางเคสนะคะ ที่เคยให้แบบ offer ในเรื่องของการเงินมาตลอดอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่ารู้สึกว่าเขาคิดถึง คุณ แล้วก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ อยากที่จะเดินทางกลับมาหาคุณอะนะคะ คนที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องแบกเอาความรู้สึกที่แบบหนักหน่วงไปด้วยทุกๆที่อะค่ะ คนคนนี้คือคนที่คิดถึงคุณ ถ้าคุณรู้สึกแบบคุณนึกถึงใครแล้วแบบหน่วงๆอะคนนั้นแหละ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ คนที่แบบอยู่ในสภาวะ อยู่ในสถานะที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันทำให้คุณเหนื่อยอะ คนคนนี้อยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณ ที่ขอดูหน่อย ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินนะถ้าตัดเรื่องเงินไปอะ เขาก็คิดถึงความใจดีของคุณ แน่นอนค่ะว่า เป็นคนที่คุณกับเขาเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วอะ แล้วมันมีความรู้สึกคิดถึง แบบความรัก ความปรารถนาดีที่คุณเคยมอบให้กับเขา ความหวังดีที่คุณเคยมอบให้กับเขาอะ และปัจจุบันเนี้ย คุณเดินออกไปละ คุณเดินออกไปพร้อมๆกับความรักของคุณอะ เขาอยากที่จะแบบกลับเข้ามาแบบ ขอความรักจากคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเขารู้แล้วอะว่าแบบ มันไม่มีใครดีเท่าคุณอะ เขารู้สึกถึงปัญหาเนาะที่แบบ มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ แล้วแบบ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แต่เขาก็รู้แล้วแหละว่าณเวลาเนี้ยคุณดูมีความสุขดี คุณดูแบบคุณใช้ชีวิตได้อย่างแบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้แบบอยู่ได้โดยที่แบบคุณไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างที่จะแบบเด็ดขาดอยู่พอสมควรเลยอะค่ะ แต่ไม่แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะ เขาจะกลับมาขอคุณแบบคืนดีอะ แต่ว่าไม่มีความรู้สึกว่า คุณน่าที่จะแบบฉันตัดสินใจว่าแบบฉันจะ move on แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนแบบ มันก็ดูแห้งเหี่ยวเนาะชีวิตอะ มันก็ดูแบบมันไม่มีสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีความสุขเลยอะที่แบบอยู่แบบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาทำให้คุณรู้สึกแบบในความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับเขามากๆเลยอะนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตโสดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้อยากที่จะอยู่กับความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดอีกแล้วอะนะคะ พยายามที่จะ move on ไปอยู่กับการทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองในหน้าที่การงานของตัวเองอะนะคะ แล้วก็พยายามเนาะที่จะแบบ ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นดูสวยขึ้นนะคะแม้ว่าคนคนนี้เขาไม่รู้ว่าการที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ยเขาจะมีโอกาสไหมแต่ไม่แค่รู้สึกว่าเขายังคงมีความหวังนะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะสร้างเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงอะแล้วก็อยากที่จะแบบกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกอะไรอะให้มันมีการประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าแบบเขาเคยแบบได้รับอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาก็อยากที่จะกลับมาได้รับสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความรู้สึกเขานะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแฟนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอแค่แบบเป็นเพื่อนก็ได้เป็นใครสักคนหนึ่งที่ยังคงแบบอยู่ในชีวิตของคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความหวังนะว่าถ้าเขากลับมาคราวนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขาคุณไปกับเขาอ่ะมันจะได้มีโอกาสที่จะได้แบบกลับมาอยู่เป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครเนาะที่แบบเป็นสามีเป็นภรรยากันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หวังว่าแบบเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณได้เหมือนเดิมนะคะเป็นการแบบกลับมาเริ่มต้นฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้มันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะให้เขาได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่3เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะ ดูซิว่าเขาอยู่ในลัคนาราศีอะไรแล้ว เนาะเป็นใคร มันก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร ราศีมังกรนะคะ พิจิก เช็คกันหน่อยนะธาตุดินค่ะพฤษภกัน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กรกฎที่เด่นก็คือมังกร มีพิจิกนะคะพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศี กรกฎ ประมาณนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่3กองสุดท้ายนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ